อย่าลืม สับตะไคร้ ไลค์ แชร์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะคะ ในวันที่หกนะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับคนทั้งเจ็ดวันเกิดเลยนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์นะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดขอให้ไพ่ออกมามี energy ดีๆ แล้วก็แม่นยำด้วยนะคะ คนวันอาทิตย์ขอสามใบค่ะ หก ตุลาคมนะ สองห้าหกสี่นะคะ อ่า ใบแรกออกเป็น The Sun เลยนะคะ ไพ่ดีจริงๆนะคนวันอาทิตย์เนี่ย ดีตลอด หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ห้าดาบนิดนึงนะ อ่า สำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ เขาบอกว่าตอนนี้โชคชะตาดวงดีมากๆเลยนะคะ มีแสงเปล่งประกายนะนะคะ อ่า ก็คือคุณจะมีความสดใส มีแสงส่องสว่างนำทางคุณนะคะ ทางจะเปิดทุกอย่างเลยนะคะ นะ เรื่องของบุตรหลานนะคะ ก็เป็น อ่า การดีให้คุณนะคะ นะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้ลูกนะคะ เหมือนว่า อ่า อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ ตั้งครรภ์หรือว่า อ่า คลอด คลอดลูกแล้วนะคะ นะ บุตรใน ใน ในที่นี้ก็คือจะเป็นอภิชาตบุตรเลยนะคะ ก็คือว่าเป็นบุตรที่ดีให้คุณนั่นเองนะคะ แถมมีโชคลาภ มีความรัก หรือว่ามีข่าวดีเข้ามาอีกนะนะคะ นะ อ่า แต่ว่ามันจะมีเรื่องของ อ่า ภาระหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบนิดนึงอะค่ะ คุณต้องกลับไปเคลียร์นะคะ เพราะว่าจะหาใครทำช่วยก็ไม่มีเนาะนะคะ ก็เลยต้องไปรับภาระผิดชอบ อ่า รับ รับภาระแต่เพียงผู้เดียวสักนิดนึงนะคะ ต้องมี ต้องกลับไปรับผิดชอบสักนิดนึงนะคะ กลับไปรับหน้าเสือสักนิดนึงนะคะ คนช่วยเนี่ยไม่หา หาไม่ค่อยเจอนะ ประมาณนี้นะคะ หรือว่าอาจจะมีอุปสรรคมีเรื่องของ ความที่จะต้อง อ่า ไปเคลียร์ปัญหาอะไรสักนิดนึงอะค่ะ แต่ว่าคุณทำได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องนอย อาจจะมีนอยบ้างแหละในความรู้สึกนะคะ นะ แต่ไม่ต้องนอยหรอก เพราะว่าจริงๆ ถ้าคุณทำคนเดียวก็ทำสำเร็จอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ไพ่ทักพิเศษนะ ช่วงนี้เป็นแม่บ้านแม่เรือนดีนะคะ ให้ดูแลบุตรหลานบริวารหรือว่าคนในครอบครัวให้ดีๆนะ ประมาณนี้ค่ะ เท่านี้เลยนะคะ อย่างอื่นก็คือดีหมดอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ สามใบนะ เป็น อ่า ทิ้งไม้เท้านะคะ สิบไม้เท้านะคะ และสิบถ้วยนะไพ่ดีเหมือนกันนะนะช่วงนี้งานเข้างานเยอะนะคะหน้าที่การงานดีนะนะคะแล้วก็เรื่องของอ่าเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเป็นการค้าขายเนี่ย ก็คงจะขายดีขึ้นนะคะนะลูกค้าคงจะเข้าเยอะเลยนะคะทำแทบไม่ทันแต่คุณก็เอาไหวอยู่เอาไหวอยู่แล้วนะเพราะว่าเก่งนะคะเป็นคนเก่งนะอ่าแล้วก็อ่ามีความสุขสำเร็จดีค่ะในช่วงนี้ไม่มีอะไรเลยในวันที่วันในวันที่หกนี้คือมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะอาจจะเหนื่อยหน่อยเท่านั้นเองนะ อ่ะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ อ่ามีความกังวลนะคะหรือช่วงนี้มีฝันนะหรือว่าลางบอกเหตุที่ ค่อนข้างแม่นยำอาจจะมีเรื่องของอาการแดจาวูใดๆได้ด้วยนะคะต่อไปนะคะคนวันอังคารบ้างนะคะ คนวันอังคารได้ Hermit นะคะ เด็กถือไม้นะคะ และ King วันนี้ไพ่ดีนะคะ อ่าเขาบอกว่า Hermit เนี่ยนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้นะคุณปลีกวิเวกหรือว่ากำลังศึกษาหาความรู้หรือว่าเป็นผู้ไปให้ความรู้กับผู้อื่นนะคะหรือว่าจิตใจฝักใฝ่การทำบุญให้ทานนะแสวงธรรมหรือว่าปฏิบัติธรรมอยู่ก็เป็นได้ตอนนี้อาจจะมีจิต ที่เป็นกุศลมีเมตตามากๆนะคะอาจจะแบบอยากทำบุญทำทานหรือว่าชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะให้คำแนะนำกับผู้อื่นก็เป็นได้นะคะนะรวมถึงการเรียนการศึกษาก็อยู่ในทิศทางที่ดีด้วยนะคะส่วนอ่า อ่าสิ่งที่คุณรอคอยนะคะนะคุณก็คงจะต้องรอคอยอีกสักหน่อยนึงค่ะนะคะมันจะได้ข่าวแล้วนะนะคะหรืออีกในหนึ่งเขาบอกว่าตอนนี้นะคุณเป็นบริวารหรือองค์กรที่ดีนะคะหรืออาจจะได้พบกับคนแบบนี้ค่ะนะคะในวันที่หกนี้นะแล้วก็เรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะก็ อ่าให้คุณด้วยนะคะในเรื่องของกิจการการงานทรัพย์สินมรดกเงินทองนะคะค่อนข้างจะมีโชคมีลาภนะคะเข้ามานะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงคนวันอังคารนะคะ อ่าเขาบอกว่ามีเงินเข้านะคะแต่ก็ต้องระวังการใช้จ่ายนะต้อง control ดีๆนะคะไม่งั้นมันก็จะออกไปหมดเลยนะคะกิจการงานใดก็แล้วแต่เนี่ยเวลาทำเนี่ยต้องควบคุมดูแลด้วยตัวเองห้ามทิ้งนะคะอันนี้เป็นไพ่ทักเตือนมานะทำด้วยตัวเองแล้วจะเลิศมากๆค่ะนะต่อไปวันพุธนะคะ วันพุธมีสิบดาบนะ มี Emperor นะคะ และมีสี่ถ้วยนะคนวันพุธนะคะคนวันพุธวันที่หกนี้นะอาจจะมีเรื่องหนักๆนิดนึงนะคะหรือว่าอาจจะเจ็บป่วยร่างกายจิตใจได้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะนะคะจะมีความทุกข์ความเครียดใดๆนะคะมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูกัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรการงานนะคะหน้าที่การงานเด่นนะคะอ่าแล้วก็เรื่องของอ่าการต่างประเทศเด่นนะคะความรักไม่ค่อยสู้ดีหรือว่ามีเรื่องของความไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะในวันที่หกนี้นะคะอาจจะไม่ใช่ความรักก็ได้ที่คุณไม่ได้ดั่งใจอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามากระทบจิตใจหรือว่าคุณตั้งความหวังไว้สูงแล้วมันไม่ได้อย่างที่คุณคาดหวังนะคะนะตามนั้นที่จะเด่นก็คือเรื่องงานนะคะคนวันพุธนะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษนะคะ อ่าระวังต้องปะทะคารมหรือว่าต้องมีอารมณ์หงุดหงิดโมโหง่ายนะคะให้ระงับที่ตัวเราเองเลยดีที่สุดนะนะคะพยายามอย่าไปวีนใครอย่าไปพูดจาอะไรเพราะว่าคำพูดของคุณน่ะมันชืดเฉือนทำให้คุณสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวได้นะคะนะบางทีคุณก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกรักบริวารแต่บางทีพูดไปแล้วเขาเสียใจแรงมากนะคะหรืออีกในหนึ่งคุณต้องระวังผู้บังคับบัญชานะคะพยายามอย่าเข้าปะทะหลีกเลี่ยงได้เป็นดีที่สุดนะอ่าต่อไปคนวันพฤหัสค่ะ สิบไม้เท้าเดอะซันนะคะคนวันพฤหัส แล้วก็เจ็ดดาบนะคะคนวันพฤหัสนะคะเขาบอกว่าที่ผ่านมาคุณหนักเหนื่อยงานเยอะงานเข้านะคะมีงานมากนะแต่ว่าคุณทำได้ ทำได้สำเร็จด้วยนะคะเอาไหวนะประมาณนี้นะคะอ่าหรือไม่ก็ถ้าเป็นไม่ใช่เรื่องงานก็อาจจะเป็นภาระหน้าที่ของคุณมันหนักหนาสาหัสแต่ว่าคุณก็ผ่านมันมาได้เป็นอย่างดีนะคะหรือถ้ายังไม่เกิดขึ้นก็วันที่หกนี่แหละนะงานเข้าดีนะคะถ้าใครค้าขายก็เตรียมตัวเลยนะคะว่าจะต้องลุยกันหนักๆนะคะลูกค้าจะเยอะนะคะประมาณนี้นะเป็นเรื่องซึ่งเป็นเรื่องดีแน่นอนเดอะซันมาด้วยนะคะบุตรบริวารให้โชคให้คุณนะคะแต่ว่าในส่วนของถ้าใครที่ไม่เกี่ยวกับบุตรบริวารนะคะก็น่าจะเป็นเรื่องของตัวเองละค่ะนะคะตอนนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดนะคะเพราะว่าดวงแข็งมากๆนะคะมีแสงสว่างส่องนำทางทางเปิดให้คุณแหละนะอ่าส่วนเรื่องของเจ็ดดาบเนี่ย import export มาแรงนะคะนะใครที่ทำงานเนี่ยขนส่ง import export หรือขายของออนไลน์แน่นอนค่ะตอนนี้แพ็คกันไม่ทันเลยนะคะหรือว่าในในช่วงของอ่าในในส่วนของบางบางท่านเนี่ยอาจจะต้องมีการเดินทางเกี่ยวกับการเดินทางโยกย้ายหรือว่ามีการโยกย้ายเรื่องของหน้าที่กิจการการงานเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันสดใสและสว่างมากขึ้นนะคะระวังเข้าของสูญหายนิดนึงบางคนบางเคสเท่านั้นนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณลงทุนนะคะมันจะเห็นผลในระยะยาวแน่นอนนะคะลงทุนลงแรงอะไรไปจะได้กลับคืนมาเป็นกอบเป็นกำแน่นอนนะคะถ้าปลูกมะม่วงไว้เมื่อสิบปีก่อนตอนนี้ได้กินลูกแล้วค่ะนะคะตามนั้นเลยนะคะต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์มีห้าถ้วย มีเด็กถือไม้เท้านะคะ อ่ามีแปดดาไอแปดไม้เท้าดีใจด้วยนะ สำหรับคนวันศุกร์เนี่ยเขาบอกตอนนี้คิดมากเครียดนะคะภาวะแบบตึงๆเนาะว่าคอตกๆเนาะประมาณประมาณว่าหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณเป็นคนที่แบบว่านึกถึงแต่ความหลังนะคะความความหลังที่มันไม่ดีอ่ะสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยคุณไม่ลืมนะคะคอยจะหวนไปนึกถึงหรือว่าความเศร้าหมองในใจเนี่ยมันยัง มันยังอยู่อะนะคะ มันก็ทำให้หวนไปนึกถึงบ่อยๆนะคะอ่าแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะในวันที่หกนี้นะเขาบอกว่าคุณจะเจอกับบริวารนะคะที่มีความซื่อสัตย์ดีนะคะ มีความช่วยเหลือหรือว่าให้คุณกับคุณได้มากนะคะนะหรืออีกในหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นคนคนนั้นก็ได้นะ ซึ่งองค์กรมองว่าคุณน่ะมีคุณภาพนะคะ เป็นบริอ่าเป็นเป็นบุคคลที่มีคุณภาพนะคะอ่าแล้วของเรื่องงานเนี่ยจะพุ่งแรงนะคะ คุณรออะไรอยู่นะนะคะ มันก็จะสำเร็จแหละนะ มันจะพุ่งไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ หลังจากนี้อาจจะได้ข่าวดีด้วยนะคะ เรื่องการงานหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นงานเข้านะคะ ขยับขยายทิศทางที่ดีขึ้น ได้ทำอะไรเกี่ยวกับงานก็คือทำได้เลยนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง นี่ไงมี The Sun เข้ามานะแสงสว่างส่องนำทางให้คุณแล้วนะคะนะ บุตรบริวารให้โชคนะคะ ประมาณนี้นะ ท่านใดที่อยากมีลูกก็อาจจะมาแล้วค่ะนะ บุตรกำลังจะมานะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ ตอนนี้ดวงแข็งมากๆ สิ่งที่คุณจะต้องพัฒนาคือเรื่องของสภาพจิตใจของคุณเท่านั้นเองนะคะ ต้องพยายามไม่จิตตก ไม่คิดมาก ไม่คิดถึงความหลัง ไม่ต้องลืมเรื่องที่มันร้ายๆไปบ้างนะคะ มัน toxic เนาะนะคะอ่ะต่อไปวันเสาร์บ้างนะคะ คนวันเสาร์นะคะเก้าถ้วย The Fool นะคะ และ Hangman นะ คนวันเสาร์นะคะเขาบอกว่าคุณก็มีความเป็นอยู่ที่ดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ กินอิ่มนอนหลับมีความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ มีความชิลๆตอนนี้ไม่ค่อยที่จะแบบว่าเคร่งเครียดอะไรมากมายนะคะ หรืออาจจะได้ออกเดินทางเที่ยวเล่นบ้างใกล้ไกลแล้วแต่คนนะคะอ่าตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้มากนะคะ ก็ยังเป็นอย่างนี้ไปก่อนสภาพนะนะคะ ยังทำอะไรไม่ได้มาก หรือบางคนเนี่ยมีอาการปวดหลังปวดข้อปวดขานะคะนะมีอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะ ศีรษะอะไรอย่างนี้ก็ได้ สักพักหนึ่งมันจะหายไปเองนะคะ มันเหมือนกับว่าช่วงนี้มันเป็น เลือดลมอาจจะเดินไม่ค่อยดีหรือว่ามีอ่าเรียกว่าอะไรมันจะต้องป่วยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะหายไปนะคะ ในที่สุดนะสักระยะหนึ่งนะคะอ่าบางคนก็ยังแบบ ทำอะไรไม่ได้มากนะคะ ตอนนี้ยังขยับขยายอะไรไม่ได้มากนะคะอ่าไพ่ทักพิเศษบอกว่าเร็วๆนี้สิ่งที่คุณรอคอยมันจะ รู้ผลแล้วนะคะ มันจะโชว์ออกมาแล้วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะ คนวันเสาร์นะคะอ่า จบแล้วนะสำหรับคนทั้งเจ็ดวันเกิดนะดิฉันว่า วันที่หกนี้ดีดวงดีทุกวันเลยเนาะนะคะ ดีใจด้วยนะ อยากให้เป็นอย่างนี้ทุกวันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันที่หกนะคะตุลาคมนี้นะคะ ขอให้ทุกคนผ่านมันไปได้อย่าง สบายสบายใสๆเลยนะคะ มีแต่โชคลาภและความสุขเข้ามานะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ